ผมวรพลเจนเกียรติวินิตครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ครับผมจะมีสินค้าดีๆมาแนะนำก็คือตัวนี้เลยครับน้ำว่านหางจระเข้ครับ S Vera Plus นะครับสำหรับ วันนี้ผมขอยกตัวอย่างอยู่เคสหนึ่งก็คือคุณแม่ผมครับเป็นเบาหวานมา 20 กว่าปีนะครับก่อนหน้าที่จะได้กินน้ำว่านเนี่ยนะครับคุณแม่เขาจะไปเช็คกับคุณหมอ 3 เดือนหรือ 2 เดือนเนี่ยไปตรวจครั้งหนึ่งน้ำตาลในเส้นเลือดแกอยู่ที่ประมาณ200 กว่า 250 220 อยู่ตลอดนะครับแต่หลังจากได้ทานน้ำว่านหางจระเข้นะครับที่ติดต่อกันนะครับสักระยะหนึ่งแล้วแกไปตรวจเบาหวานนะครับจาก 250 230 ปัจจุบันนี้ครับไปตรวจน้ำตาลในเลือดแล้วอยู่ที่ 120 115 ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ผมก็ส่งให้คุณแม่ผมทานประจำนะครับสำหรับท่านนะครับที่เป็นเบาหวานหรือมีปัญหาในเรื่องน้ำตาลในเลือดนะครับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็มาพูดคุยกันยินดีครับวันนี้พบกันเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ